ทุกคนครับเดี๋ยวผมลองเอาร่างนี้ไปแกล้งมันดูนะว่ามันจะตกใจหรือเปล่านะ
ไม่หมดก็ตามน้ำอะไรไปใครคุยด้วยก็คุยด้วยอะไรพูดทางไหนเฮ้ยมันเป็นเหี้ย แมงสาบพี่เดียวลองทุกคนลองหันไปได้ดิตรงนู้นไหนซอมบี้เลยแม่งเพื่ออะไรฮะ
แฟนครับ Official
โอเคทุกคนพร้อมนะครับ3 2 1 action ลุงเป๊กครับผมมีอะไรจะเล่าให้ฟังครับคือตอนที่พวกเรา4คนนะครับไปเอายาบ้านลุงดีมใช่ไหมครับพวกเราอ่ะไปเจอซอมบี้ยักษ์ด้วยครับตัวเริ่มเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ตัวยังใหญ่เลยแถมมีเลื่อยด้วยอ่ะ
ใช่มันมีเลือดด้วยครับ
โอ้
การพูดอ่ะ
อ๋อเอา
มืออยู่
ลุงเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรก
กูจะทำทำไมเนี่ยใครอยู่ข้างหลังกูไอ้เหี้ย3 2 1 act ไอ้การพูดต่อนะ3 2 1 action
ก็รุ่นวายครับทุกคนครับ
ลุงเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเลยนะซอมบี้ตัวใหญ่ขนาดนั้นอ่ะ
ใช่ครับ
งั้นเลยเดี๋ยวผมรู้แล้วผมเป็นอะไรดีเป็นรถดีกว่าครับ
อาทิ
ดีม
มึงลืมเปิดไมค์
ไอ้ห่าเอ้ยแล้วกูพูดกับใครตั้งนานเนี่ยกูก็ว่าอยู่พี่แซมทำไมไม่ตอบกูวะ
กูขอร้องเลยล่ะไอ้เหี้ยกูอยากให้มันมี Easter egg อ่ะ
กูก็คุยกับไอ้การอยู่ก็ไอ้การไม่ตอบกูวะ
เดี๋ยว
รถนี่มันเสียงดังเปล่าทุกคนโอ้ยดังอ่ะ
แล้วเราจะ
ผมว่านะเราควรไปค่ายทหารนะครับเพราะว่าบอยน่าจะรู้เส้นทางดี
รถนี่ไม่ดัง
ไว้เจอกันตอนเช้าแล้วกัน
โอเค
ว่าโอเคนะทุกคนนั้นเจอกันนะครับโอเค
ไปเจอกัน
เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวผมเป็นคนเฝ้าเวรก็ได้ครับผมเป็นคนดูเดี๋ยวดูแลป้าลุงเคียวยาให้ครับ
เจอกัน
ทุกคนไม่ต้องห่วงครับคืนนี้ผมไหวครับดูแลเองครับน้องอีกเดี๋ยวพี่ดูแลพ่อน้องอีกเองน้องอีกไปได้เลย
ได้เลยครับ
โอ้ยตรงนี้กำแพงมันก็พังนี่หว่าเธอต้องซ่อมใหม่หมดเลยวะเนี่ย
ไอ้หนูขึ้นมา
ไปเลยน้องอีกเอาจักรยานไว้นี่แหละไม่ต้องห่วงพี่ดูให้
ได้เลย
ไม่อยากให้มันพัง
เดี๋ยวฉันดูด้วย
ควายมันคือมันเห็นแหวมามึงใจว่า ไอ้โง่
อะไรวะมัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคิดมากคิดมากมึงคิดเองอ่ะโอเค
คิดเองหรือเปล่า
ไอ้โง่ อย่าเปิดไฟเลยข้างบนไม่เสียงดัง3 2 1 action ไม่นะสองคนนี่หลับไปแล้วส่วนใหญ่น่าจะเป็นเพราะฤทธิ์ยาแน่เลยอะโอเคไปหาไม้อะไรมาปิดดีกว่ารู้สึกว่าข้างหน้าลงรถน่าจะมีไม้ที่ลุงเคียเก็บไว้อยู่เอาไปปิดดีกว่า ชึบชึบชึบ โอ้ยข้างหน้าซอมบี้มันก็มีนี่หว่าโอเคต้องไปแบบค่อยๆปิดทางนี้ คัดโอเคมาปิดกัน
What the fuck
พันนี้หมดเลยนะเป็นพันที่แรกอะที่คัดเยอะชิบหาย
คนเยอะไปโจรบุกโจรบุก
โอเคต่อไป
ผมเป็นคนอื่นได้ปะ
ตัวอะไรเนี่ยพี่ไม้
ต่อไปชาโจรตอนเช้า
โอ้โห
ใกล้จบแล้วต่อไปจะเป็นเรื่องเข้มข้นละอันนี้จะเป็นฉากอันนี้ส่วนใหญ่จะไม่เกี่ยวกับการคุยไงส่วนใหญ่เป็นการสนทนาต่อไปฉากสุดท้ายอ่ะโคตรมันนะบอกเลย
นี่เป็นอะไรนี้ดีกว่า
นี่
ทำไมบ้านเอียงๆหรอกูคิดไปเองวะเนี่ย
3 2 1 action
ตามึงเอียงแล้วบอย
โอเค ฉากนี้เนี่ยใกล้จบแล้วก้ามันมาอย่างไร ทุ่มนะ
โอ้ ทำอะไรอ่ะเคียวยะดังเคียวยะ
ถ้ามันมามันจะง่ายทุกอย่างมันจะง่าย
โอเค
Yeah มัน fucking โอมเอ้ยไอ้บ้าเป็นจะปมนึกกูตบเอ้ยคือไอ้ไม่คนจะปมนึกกูตบเอ้ย บาราบัม
ไม่มีดีม
บัม
ดีมเป็น
บัมบัมบัมบาราไปทำเดี๋ยวกล้ามาเรามาตอบอยู่เอ้ยมึงคิดว่ามึงหน้าอกแล้วมึงเท่อะบ้านี่
ไหนขอดูในเมืองพี่แกหน่อยดิว่ามีอะไรโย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 ซอมบี้เต็มไปหมดเลยฮะโยไง
เช้าจุ่มโจรสลัดหมวกฟาง
เสริมมาตอนไหน
โอเคทุกคนบทผมมาแล้วทุกคนเดี๋ยวเรามาดูบทผมดีกว่าว่ามีอะไรบ้างผมบอกว่าฉันมีแผนแล้วอยู่ฉันมีแผนอยู่แล้วอย่าบอกจ้า เราจะ
โอเคทุกคนครับพร้อมนะครับผมเดี๋ยวตรงนี้นะครับน้องก้าน้องไม้มาเลยครับ
พวกมันหมดได้เลยอะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคน
เอาไปตรงไหนใส่ชุดด้วยชุดพวกมึงอยู่ไหนละ
กูไม่รู้กูมีแค่ชุดเนี้ย
เดี๋ยวเราจะสู้ตรงไหนดีวะพี่ก่อนเราจะสู้กันหน้าค่ายทหารเลย
ไอ้ไม้เหี้ยอะไรนี่
จัดการดิบอมมึงจัดการดิจัดการเพิ่มมึงดิ
เฮียมาละเมื่อกี้น้องกูเล่นคอม
น้องมึงชื่ออะไร
มอย
ไอ้การบ้านมามีไม้มอยไหมมึงชื่อมอยไหมไม่มีพี่ไหมไม่โกหกแต่มันจะมีเดี๋ยวพวกมึงอะแต่ว่าเราสู้สักแป๊บนึงใช่ไหมเดี๋ยวพวกมึงอะจะโดนไอ้นี่ไล่เว้ยพวกมึงอะโดนไอ้นี่โดนซอมเดี๋ยวมึงเจอซอมบี้ยักษ์
ซอมบี้หนีแล้วหนี
ดีเลยดีเลยเพิ่มมึงกับเพิ่ม
มาดิ
พี่นี่ก็มาอย่างเดียวเลยจะตีหรือเปล่า
ไอ้ไม้กับบอมอยู่ไอ้ไม้กับบอมอยู่นี่มานี่มานี่หมดเลยฝากคนนั้นมานี่เอาเมียมานี่
เย้
อันนี้เป็นฉากที่กูไปเจอมึงนะมากี้
ครับผมสุดหล่อ
ฉันมีจ้าไปตัวประกันนะแล้วมึงก็แบบเอาจ้าออกมาเนี่ยเหมือนกระชากคอมาเฮ้ยมึงไม่ได้ที่มึงดูหนังไอ้สัตว์ต้องไม่ได้ใช่ไหมแน่มั้งดูนะแต่ว่ากูถึงตรงนี้แล้วมึงค่อยพูดนะเนี่ยตรงเนี้ย
เดินออกไปด้วยนะให้เดินออกไปด้วยปะ
เดินออกก็ได้แล้วก็ยิงอ่ะแล้วก็ยิงหัวแบบไม่ต้องออกมาก็ได้ประมาณนี้หน้าประตูอ่ะก็ยิงหัวเฮ้ยเดี๋ยวเขามาแล้วเว้ย
ได้
เขามา
ไม่เข้าหรอกไอ้โง่ไม่ก็
แล้วก็คุยกัน
ผมว่าเราต้องใช้ปืนอื่นนะเพราะว่ามันจะได้แบบสมจริงยิ่งขึ้นนะ
เผื่อคนในบ้านด้วยไหม
ใช่
เฮ้ยหยุดด้วย
เฮ้ยทุกคนหลบ
อย่าเข้ามานะฉันยิงแน่
เฮ้ยหลบบังเกอร์ครับใจเย็นก่อนครับผู้ผมมาดีครับผมแค่จะมาเอาอาวุธในค่ายทหารเพื่อจะไปสู้กับสัตว์ประหลาดยักษ์ครับ
ไอ้บอม
มาพูดดิมาพูดดิ
อ่ะมีต่อเหรออ๋ออย่ามาล้อเล่นอันนี้ให้ต่อจากอย่ามาล้อเล่นเลยฮะ
ใช่ใช่3 2 1 action
อย่ามาล้อเล่นหน่อยเลยที่ฉันเห็นจริงๆมีแค่ซอมบี้สัตว์ประหลาดบ้าบออะไรไม่มีหรอก
ดิมพูดต่อดิมบอดิม
ฮะผมไม่เห็นบทผมเลยนะ
อ้าวที่หมายแล้วลืมให้
ผมก็ไม่มี
อ๋อไปแล้วโอเคมาดิมพูดต่อเลยนะ3 2 1 action
เอ้ยมีจริงนะถ้านายไม่เชื่อนายก็ลองไปแถวนั้นดูดิตะวันออกอ่ะดูสิไปดู
ถ้าฉันไปตอนนี้พวกนายก็ได้ปืนนะสิไปให้โง่เหรอ
แต่พวกฉันมากันเยอะนะพวกนายจะไหวหรอนายลองคิดดูนะถ้าเราร่วมมือกันอ่ะที่นี่จะน่าอยู่ขึ้นนะ
ใช่
ฉันมีจ๊ะเป็นตัวประกันถ้าพวกนายไม่ยอมส่งเสบียงอาหารมาฉันจะยิงไอ้จ๊ะแน่
เฮ้ยใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับ
แกเข้าไป
ลุงเบ๊กเข้ามาลุงเบ๊กอย่าเพิ่งครับเฮ้ยบอยกลับไปก่อนเลยบอยใคร
ปิดปากมันหน่อยดิ
บอยกลับไปก่อนก็ได้
ได้โอเค
ว่าไงดีครับลุงดิม
คิดอยู่เหมือนกันเนี่ยลมไปหมดเลยเอาไงดีอะ
โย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 
ไม้หน้าดำยังวะ
ฟ้าหน้าดำยังไงล่ะ
โอเคไอ้ไม้ยิงค่าทหารไปนะมึงอยู่แถวยังยิงออกมาเยอะนะเดี๋ยวกูยิง
อะไรนะโทนเดี๋ยวคือจะยิงกันแล้วใช่ไหม
ใช่แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน
มันได้แล้วใช่ไหมมันลืมยิงขู่ด้วยนะ
เดี๋ยวดีมจะบอกว่างั้นเดี๋ยวลุงจะไปเจรจาใช่ไหมแล้วก็เรื่องการแบ่งหารใช่ไหมแล้วลุงดีมก็แบบประมาณนี้ดีมก็จะมาประมาณนี้แล้วอยู่เป๊กวิ่งมาใช่ไหมอยู่เป๊กหน้าดีมมาแล้วก็ยิงใส่บอมอะเห็นปะเป๊กเห็น skin สีแดงโง่ๆไหมที่คล้ายๆก๊อกบัวนั่นแหละเป๊กยิงตัวนั้นนะแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเป๊กเอ้ยลุงเป๊กทำไรอะทุกคนหลบก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมึงก็ยิงสวนกันเลยแล้วก็ยิงใส่กันเลยเดี๋ยวไอ้ดีมอะดีมบอกว่าดีมจะไปเจรจาใช่ไหมดีมแบบเดี๋ยวดีมก็พูดตามน้ำไปนะเฮ้ยฉัน ฉันจะมาเจรจาอย่ายิงฉันนะแล้วผมก็บอกค่อยๆเดินมาอะไรก็ว่าไปแบบตามน้ำไปเลยแล้วก็เป๊กแบบอยู่ๆเป๊กก็วิ่งมาแบบกล้าหาญวิ่งนำหน้าดีแล้วก็ยิงไอ้บอมป้าบแล้วก็แบบทุกคนเกิดการต่อสู้กันแค่นั้นแหละ
เจรจาว่าอยู่แก๊งด้วย <laughs> ไม่อยู่นี่แล้ว
เชี่ยเลย3 2 1 action
งั้นเดี๋ยวลุงออกไปข้างนอกไปเจรจาเองเรื่องการแบ่งอาหารโอเคไหม
ได้ครับลุงดิมระวังตัวด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าโจรพวกนี้มันมาดีหรือมาร้ายอ่ะ
โอเคลุงจะพยายามใจเย็น
ฝากด้วยนะครับลุงดิม
ใจเย็นนะสันตินะทุกคนใจเย็นใจเย็น
บอมลองเข้าไปดูดิ
ระวังไว้
ค่อยๆเดินมา
ไอ้บอมด้านหลังมันอะไรนะบอม
อุ้ย
เอาจริงว่ะมันเอาจริงว่ะ
ตายแล้ว
ไอ้จ้าเข้าไปไง
เกือบ
ระวังระวังเพื่อน
โอ้
ลบก่อน
เฮ้ยกลับมาก่อนครับเฮ้ยกลับมาก่อนกลับมาก่อน
อุ้ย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 
เป๊ะ
ที่เนี่ยเอาไปคือบอกฝั่งนู้นห้ามยิงโดนมึงยิงเหมือนตำหนังตำรวจหนังไทยเลยมาเลยอันนี้มานี่โอเคเป๊กก็บอกว่าเอาลูกฉันคืนมาแล้วยิงไอ้บอมเลยนะแล้วก็อะไรประมาณแบบเมื่อกี้เลยแต่ว่าฝั่งนู้นห้ามยิงโดนนะแล้วก็วิ่งถอยมานะเดี๋ยวดีพูดเลยนะดีม3 2 1 action
งั้นเดี๋ยวลุงออกไปข้างนอกไปเจรจาเองเรื่องการแบ่งอาหารโอเคไหม
ได้ครับลุงนั้นระวังตัวด้วยนะครับเอาช้าคืนมาได้นะครับลุงดิม
โอเคลุงจะพยายามใจเย็น
ครับครับผมครับฝากด้วยครับ
เฮ้ย
เข้าไปคุย
ใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะ
ตุกติกเฮ้ย
สันติค่อยๆเดินอยู่ค่อยๆ
ด้านหลังอะไรนะด้านหลังอะไรอะเฮ้ยด้านหลังอะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไปยิงหายแล้ว
ลุงดิ
ชิบหาย
กลับมาครับกลับมาครับ ลุงเบ๊กลุงเบ๊กทำอะไรลงไปครับเนี่ย
จะยิงทำไม
พวกเราไม่อยากมีการต่อสู้เกิดขึ้นนะครับลุงเบ๊กเฮ้ย มันยิงกันรัวๆเลยอะ
เกือบตายแล้วเนี่ย
เป็นคัดที่ฝั่งนู้นทุกคนอยู่ที่เดิมไว้อยู่ที่เดิมไว้โอเคมาต่อไปบทไอ้ไม้บอมโอเคไม้เดี๋ยวมึงยิงนะ action แล้วยิงเลย3 2 1ยิงเลยยิงเลย3 2 1อย่ายิงปืนได้ตาเราไปทำพี่3 2 1 action
เฮ้ยไม้ชุบเฮียเอาใหม่ดิ
3 2 1 action
เฮ้ยไม้ ไอ้เหี้ยกูแปลก
ไอ้ก้ายิงไปก้ายิงไป
ลงบนกล้าครับอย่างบนไป
ตรงนี้แหละ3 2 1 action
เฮ้ยไม้ฉันถูกยิง
ฮะกูน่ามันจะคิดจะตุกติกจริงๆด้วยสินะไอ้จ้าหลบไปก่อนทำไมมันปูมันอย่างงี้วะ
ไม่ก็คือมึงแค่ตอนแรกมึงแค่เอาเจ้าเป็นตัวประกันเล่นเฉยแต่ว่าไอ้เหมือนเจ้ามันสมรู้คิดอะต่อไปก็เป็นฉากยิงเลยไอ้เสียงอะเดี๋ยวสัตว์ประหลาดมันจะมาแล้วนะเดี๋ยวพี่เฮ้ยเสียงน้ำมันอะไรอะอะไรเงี้ย โอเคเดี๋ยวยิงไปแล้วเดี๋ยวยิงเลยนะเดี๋ยวยิงไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวพวกเราก็ยิงสวนกลับไปนะแล้วก็ดิงก็พูดกับเป๊กนะเดี๋ยวพี่อยู่ด้วยก็ได้ไปเดี๋ยวโยกไป3 2 1 action เฮ้ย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 
ไปทำบ้าอะไรของนายเนี่ยเป๊กเกือบตายเลยนุ้ย
ลูกของฉันอ่ะผิดตรงไหน
เอาใหม่เป๊กใหม่เป๊กไม่ได้ยินเลย3 2 1 action
ฉันแค่อยากจะช่วยลูกของฉันอ่ะมันผิดตรงไหน
นายรีบยิงเกินไปนะเพราะเราไม่อยากมีการต่อสู้กัน
ใช่ครับตอนนี้ค่อย คุยกันเถอะครับเอายังไงต่อตอนเนี้ยเฮ้ยลุงดิม
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเสียงเจ้านั่นน่ะ
ใช่ครับผมได้เสียงมาจากฝั่งนู้นนะครับ
เฮ้ยไม้มันเสียงอะไรวะ
อย่าบอกนะว่า
ชิป
โอเคเลิกยิงกันเลิกยิงกันเลิกยิงไอ้เชี่ยปืนเลเซอร์ไม่มีจ้าโก้ เวลากูแล้วสินะไปล่าเป็นเนมิซิสหน่อย จบแล้วจะจบแล้วเนี่ยชาวไทยละมาโอเคมาเนมิซิสเดี๋ยวเนมิซิสค่อยๆเดินมาเลยบอมนั่งไว้ลงก็เดี๋ยวช่วยกูด้วยมากูเดินไม่ได้
แล้วทำไงอ่ะคือต้องปล่อยให้บอมตายงั้นนะ
ไม่ตอนแรกให้ก้าพระเอกไว้เดี๋ยวก้าเป็นคนล่อไว้พวกมึงต้องหนีไปมานี่ไอ้บอมนั่ง
นั่งไอ้เหี้ย
ตรงเนี้ยไอ้ไฟเดี๋ยวบอมมึงต้องค่อยกระเพกเดินไปนะเนี่ยเดี๋ยวผีมันจะมาตรงนี้ใช่ไหมผีมันจะมาเนี่ยดูนี่เดี๋ยวผีมันจะมาตรงนี้ไหมผีมันมาฝั่งนี้นะพวกมึงต้องไปฝั่งนี้พวกมึงต้องจูฝั่งนี้เนี่ยฝั่งขวาเนี่ยไอ้บอมมึงต้องค่อยเดินมามึงแบบประมาณนี้บอมดูประมาณนี้กระเพ เพกอะน้องอีกอยู่นี่น้องอีกเดี๋ยวน้องอีกจะล่อผีไปนะน้องอีกจะแบบเอ้ยประมาณนี้แบบมานี่มานี่อะไรเงี้ยตามฉันมาอะไรเงี้ยโอเคมาเดี๋ยวไอ้ไม้กับบอมจับตะโกนหน่อยเดี๋ยวแบบเอ้ยตัวอะไรวะน่ะอะไรเงี้ยตะโกนเหมือนไกลๆอ่ะแม่มึงพูดปกติเลยเดี๋ยวเขาไปลดเสียงเอา
ได้
ไอ้ไม้กับบอมนะแบบเอ้ยตัวเหี้ยอะไรวะน่ะไอ้ตัวอะไรวะน่ะมันมาแล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวแบบมึงก็แบบทิปอะทำแบบทิปแบบทำแบบปลอมไปอะเฮ้ยตัวอะไรวะน่ะอะไรมันมาแล้วอะไรเงี้ย
ไม่มึงพูดเดี๋ยวบอมพูดเดี๋ยวกูจะตามเลยเดี๋ยวกูฟักเลยเพราะว่ามึงอยู่ด้านหลังมันเป็น feel นั้นอะ
3 2 1 action
เฮ้ยไม้ตัวอะไรวะนั่นน่ะ
ไอ้เหี้ยเป็นไงนะไอ้เหี้ยแม่งทิปยากจังวะไอ้เหี้ยขอแบบมา3 2 1เฮ้ยตัวอะไรวะน่ะไอ้บอมเฮ้ย
เดี๋ยวไอ้ไม้
โอเคไอ้เหี้ย คุณเสียงคุณยังไงสัตว์เห็นไหนก่อน
กูว่าคุ้นๆว่ะ
เอางี้คือเอาพวกมึงหนีได้แล้วกันเอางี้ดีกว่าไอ้ก้าบอมไม้หนีได้นะไอ้จ้าโซนมึงอ่ะเดี๋ยวมึงวิ่งมาหาพวกกูแล้วกันโอเคแล้วมึงแอบตรงนี้ก็ได้จ้าแอบตรงนี้ก็ได้เนี่ยแอบตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวไอ้ไม้กับบอมพูดนะ3เดี๋ยวโอเคฮะคุณมาคุณกด shift คุณกด shift ค่อยเดินมาแล้วก็คลิกขวาด้วย
เอ๊ะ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 
จบแล้วโอเค3 2 1 action
โอ้ยไม้เดินไม่ได้ช่วยด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวบอมอย่าเพิ่งหน่อยบอม
มึงอยู่กับที่ไปเลยแล้วมึงก็แบบแล้วค่อยแบบกดเดินอ่ะกด shift อ่ะปล่อย shift เดินอ่ะโอ้ย
อย่างเงี้ยนะ
ไปเร็วไปเร็วเนี่ยแบบกด shift อ่ะ
ไอ้บอมเดี๋ยวให้กูเปิดก่อนเดี๋ยวให้บอกให้บอกพวกนายหนี
มึงนั่ง
เร็วดีกว่า
ไอ้เหี้ยทุเรศเกินนั่งไอ้เหี้ยทุเรศใช่ไหมเดี๋ยวหนีไปพร้อมกันเลยขวามือนะสามคน
ตรงนี้ใช่ไหม
ตรง
นี้ใช่ไหม
นั่นแหละนั่นแหละเฮ้ย3 2 1 action
ไม่
ผู้นายหนีเร็วหนีเร็วกล้าพยุงมาเร็วพยุงไป
ใหม่ดิไอ้เหี้ย
มึงให้มันพูดก่อนก็ได้มึงให้พูด
เออไอ้ไม้พูดก่อนก็ได้ถ้าไอ้ไม้จะพูด
ใช่ให้กูเปิดก่อนไม่นั้นมันแบบมึงอยู่โอ๊ยฉันเดินไม่ไหว
3 2 1 action
ผู้นายหนีเร็วกล้าพยุงบอมเร็ววันเลย
ไม่ได้ช่วย
รีบเดินหน่อย ดูดิ
เจ็บขา
เร็วมาแล้วเร็ว
ได้อยู่
กล้ายิงมันหน่อยยิงมันหน่อยยิงมันหน่อยกล้า
เอ้ย
เฮ้ครับผมพวกมึงละ
เหี้ยน่ากลัวไว้เหี้ยโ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 ย
เสร็จแล้วผมว่าครับ
โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับชอบกดไลค์ใช่กด love อย่าลืมติดตามซีรีส์นี้ด้วยนะครับตอนนี้ bye นะจ๊ะจุ๊บๆ